จังหวัดอ่างทอง จัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2566 วันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 นายรังสรรค์ ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 ณ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนริ้วหว้าวิทยาคม หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านพราน อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายวินัย ขยันยิ่ง เกษตรจังหวัดอ่างทอง เป็นผู้กล่าวรายงาน ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดอ่างทอง เป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานในครั้งนี้ ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีเกษตรกรมาร่วมงาน และเข้ารับบริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จำนวน 100 ราย สำหรับการจัดงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง รวมทั้งสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการ หน่วยงานส่งเสริม และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการผลิตทางการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุกที่ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ที่มีปัญหาได้รับบริการทางการเกษตร โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย กิจกรรมลงนามถวายพระพรชัยมงคล นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่จำนวน 23 หน่วย เช่น คลินิกพืช คลินิกดิน คลินิกประมง คลินิกปศุสัตว์ และคลินิกอื่นๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายสินค้าจากวิสาหกิจชุมชน และกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร